ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว มิโตมะนะครับผม ปีกชาวญี่ปุ่นนะโอเค มิโตมะ มิโตมะนะฮะ มานะครับผม เจียวไหมคนนี้ เจียวไหมนะครับผม แอล เอ็ม เอฟ ยืน อาร์ ดับเบิลยู ยืน แอล ดับเบิลยู เอฟ ได้นะได้สองตำแหน่งนะนะได้สองตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ไม่ใช่ดิ แอล เอ็ม เอฟ กับ แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะโอเค สไตล์ก็จะเป็นอ่า roaming flank นะเป็นปีกที่ก็อยู่เยื้องๆตรงกลางไม่ได้อยู่ริมเส้นแบบแบบขนาดนั้นนะฮะโอเคมานะครับผมเป็นเท้าขวานะเท้าขวานะฮะเท้าขวา stat นะครับผมทางการรุกเจ็ดหก ball control แปดสองเลี้ยงบอลแปดแปดและประกบตัวแปดสามครองบอลก็ค่อนข้างดีส่งสั้นแปดสิบเปิดบอลเจ็ดหกนะครับผมจบสกอร์เจ็ดเจ็ดนะฮะความโค้งเจ็ดห้านะครับผมเกมรับได้อยู่นะนะเกมรับได้อยู่นะนะมี tackling เจ็ดสิบ aggression เจ็ดหกแล้วก็ engagement เจ็ดสิบนะฮะ speed แปดสอง speed ต้นแปดห้าก็ถือว่าความเร็วกลางๆพลังงานยิงแปดสิบนะกระโดดเจ็ดสิบเอ็ด balance เจ็ดหกแล้วก็ stamina เจ็ดเก้า stamina น้อยไปหน่อยนะนะแต่ก็ตามค่าพลังครับผมนะฮะตามค่าพลังเก้าสิบสี่ boost แล้วนะฮะ skill นะครับผมมีสับขาหลอก double touch flip flap chop turn cut behind turn Scott move sole control นะฮะอ่ามีมียิงแบบไซก้อยนะครับผมยิงลูกต้องจับบอลแล้วก็ไซก้อยนะฮะโอเคสไตล์ไซก้อยว่ะดีดีไซก้อยว่ะแต่มันอยู่ตำแหน่งนี้มันน่าจะยิงขวาได้สบายๆแต่อาจจะเป็นจังหวะเปิดที่แบบดีดไซก้อยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ไม่มี skill เปิดไม่มี skill ส่งนะเอาแนว skill ยิงแล้วก็ทักษะส่วนตัวมากกว่าสำหรับมิโตมะนะครับผมโอเคนะฮะจัดลงสนามนะครับผมไปฮะ โอเค
Very good evening to you wherever you are.
สวัสดีครับผม
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
นะ ครับผมมา เกมแรกนะฮะ เกมแรกเกม แรก
A night that is
จะเป็นยังไง สำหรับมิโตมะนะครับผม
absolutely ideal for a game of football.
ปีกชาวญี่ปุ่นของอ่า
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
ไบตัน นะครับผม ของไบตันไบตัน
Traffic and transport round here, not the kindest,
นะฮะ มา จะเป็นยังไงนะครับผมจะพริ้วหรือเปล่าน่าจะพริ้วเพราะ
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
ว่า ครองบอลดี speed พอได้ก็น่าจะไปกับบอล
There is a sense of theatre and the decibel levels are rising.
ได้ค่อนข้างดีเลย นะครับผม สำหรับ มิโตมะ มา เอาเล่นดิเฮ้ย รออะไรเนี่ยทีเดี๋ยวพอผมแทงมามิโตมะไม่ถึงนะฮะลูกนี้ไม่น่าทันว่ะที
But
เดี๋ยวพอผมแทงลูกนี้มิโตมะไปแล้วแต่ยังไม่
it came to nothing.
ถึงนะ
Kimmich gets over and intercepts.
ยังช้าอยู่นะ เนี่ยยังไม่ยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่
Now looking to orchestrate a counter.
นะครับผมยังไม่มีโอกาสได้หลุดเทมิโตมะครับผมปักคืนมาแทงลูกนี้เดี๋ยวพอผมจะ มิโตมะ
Well, neither defence has had a, a wake-up call yet,
มิโต มะอยู่ นี่ฝากให้เดี๋ยวพอครับผม
because neither attack has turned up.
ถึงก่อน นะฮะมาที่ซาก้าครับผมซาก้า มิโตมะโอ้โหไม่ถึงอ่ะยังได้อยู่
It's been intercepted.
จับบอลลั่น
Out for a throw.
จับบอลลั่นโอ้โหเกมครึ่งแรกเนี่ยยังเงียบอยู่นะมิโตมะนะไม่ค่อยได้บอลบอลไม่ค่อยถึงเหมือนเป็นตำแหน่งที่เป็นสไตล์ที่ผมไม่ค่อยชอบนะตำแหน่งเนี้ยสไตล์เนี้ย
Kimmich.
เป็น roaming flank คือมันไม่ได้อยู่ริมเส้นแบบ จ๋าๆไง
Oh, that's such a good run.
นะมิโตมะครับผมเห็นไหมมันลงต่ำเหมือนกันนะคือมันอยู่หลายหลายตำแหน่งเลยแหละ
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
จะ มีเชื่อมเกมมีตรงกลางมี
Crowd appreciates good football all round there.
ปีกมีกองหน้า คือไปได้หมด roaming flank นะฮะ มา
All there.
มิโตมะเข้าชนนะครับลูกนี้ เกมรับก็ได้นะเอาจริง
Here's a corner.
นะฮะโอเคเป็นเป็นสไตล์ที่แบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในสไตล์นี้ roaming flank นะ
He really flung himself at that.
มาที่ซาก้าผม มาให้มิโตมะ
Yeah, a diving header is always a pleasurable sight, and that was just about perfect.
มิโตมะ ขึ้นหน้าไปก่อน ฝากเพื่อนก่อนแทงลูกนี้ไม่ถึงนะครับผม เอาเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวลูกนี้อะไรวะอยู่ดีได้ประตูเฉย <laughs> ไม่ตลกอ่ะปังเรียบร้อย โอ้โห นะอยู่ดีได้ประตูเฉยลูกนี้ ไปช็อตฮาเลยเนี่ย โอ้โห
So it
นึกว่า จะปอด จบเกมสุดท้ายปอดได้ประตู
there's the whistle for half-time. So a really good half of football, three goals and just one separating them.
งงเลยโอเค เกมครึ่งแรกครับผมก็ มิโตมะยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ผมว่ามัน มันมันมันเป็น สไตล์ที่
Caution certainly not on the agenda here
ผมนะส่วนตัวนะ
from both sides.
ที่ผมเล่นยาก
Well, it remains very delicately poised, and based on the, the promise we've seen through the first forty-five minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
นะถ้าเป็นปีกก็ เป็นพวกปีกไปเลยอะไร เงี้ย อันนี้เป็น roaming flank นะครับผมเป็นปีกที่ ไม่ได้ อยู่ปีก ขนาดนั้น ไม่ได้อยู่ริมเส้นก็ออกเยื้องๆตรงกลางมาเชื่อมเกมตรงกลาง
It certainly would be in keeping.
บ้าง
Very little in it. The score at half-time is two goals to one.
นะซึ่งมันเป็นสไตล์ที่ ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันไม่ค่อยเติมเกมนะฮะ
Substitution on the field.
คือสไตล์นี้มันไม่ค่อยเติมแบบเติมแบบดัน
Number eleven,
ดันขึ้นอ่ะมันไม่ค่อยเติมไม่อยู่ตรงกลางนะเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Lionel Start of the second half.
แต่มาเกมนี้ก็เลยเงียบๆนะ
On the field
ไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่นะมาที่รูเมนิเก้ยก
Looking at the referee, but he's waved play on.
มามิโตมะ ไปได้ไหม
No, he's taken off it. That's really well played.
ไปได้โอ เคมาแต่จะยังไงไม่รู้ไปก่อน
And he's on a charge. Well, good play on the left-hand side here.
เดินกลับ ก่อนกันโอ้โห เน้นเปรียบเปิดขึ้นหน้า
Koulibaly is there, and he can get that clear.
ยังไม่ดีเท่าไหร่ ดึงลูกเปิดนะมิโตมะ ตรงกลางอุ้ย ไม่ถึง
Now, who's going to be first to this?
ซาก้า ไปมิโตมะอีกที เปิดโค้งๆติดบล็อกครับผมคือ skill เปิดมันไม่มีนะ
Benzema.
skill เปิดจะริมเส้น skill แทงบอลไม่มีนะจะมี skill แบบส่วนตัวซะเยอะนะแล้ว ก็มี skill ยิงนะครับผมสำหรับมิโตมะตำแหน่งนี้อาจจะไม่เหมาะก็ได้อาจจะไปเหมาะ
Oh, that's a key interception. The attendance for this match Pedri.
ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟก็ได้นะ ครับผม
Who's to be outdone there?
มิโตมะฮะ ไปได้ไหม อืมออกตัวช้านิดนึงไปแล้วครับผม
Strong running down that left flank.
ติดเครื่องแล้วอุ้ยส่งไม่ทันเตะบอลยาว มิโตมะอีกแล้ว
Gascoigne cuts a frustrated figure right now.
ไปนี่โอ้จ่ายทะลุ ช่อง
He just cannot get away.
อย่างนี้ดี สวย ไปได้ไหม
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
stamina หมดอุ้ย balance ดีนะ นะไปได้ครับผม
He badly needs some help.
ไป ได้แต่จะเปิดน่าจะยาก
Goes searching with that cross.
ไม่ ถึงลูกนี้นะครับผม
Oh, well played, well played.
นี่ อยู่ริมเส้นแต่ไม่มี skill เปิดมันก็เล่นยากเหมือนกันนะ
And he's heaved it away.
แต่มันก็เป็น roaming flank นะ ออกแนวเชื่อมเกมมากกว่านะที่มิ โตมะครับผม
Keep calm and carry on.
ไปได้ไหม
That's the job in a nutshell now.
แทงโอ้โหจ่ายลูกนี้คือช่องแคบมากครับผมจ่ายหลุดเฉยนะมาที่มิโตมะอีกที ไป นะ
That's a good run down the left.
skill เยอะนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ มาไปครับผม
Saka.
ซา ก้า
He is through here.
ปัดตรงกลางมิโตมะลูกนี้ขอยกเบาๆหาแล้ว ยังไม่ได้ครับผม
And he was alert to it.
โอ้โห ถ้าเปิดแบบธรรมดาแบบย้อยๆอ่ะ โอเคอยู่
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ถ้าเปิดพุ่งๆเนี่ยผมว่า มันอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะโอ้โหเปิดมาดีแล้วยกไม่ใช่เปิดแบบแบบยกได้ย้อยออกมาเข้าหัวฮาเล่นแต่ไม่เข้าครับผมติดเซฟฮะ โอเคเกมนี้นะครับผม
And that's that.
สำหรับมิโตมะ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
ผมว่า น่าจะ เหมาะกับสาย เล่น skill มากกว่า
Just one between them.
นะสายเล่น ท่ามากกว่า
De Paul voted man of the match, and deservedly so.
ส่วนตัวผมผม ไม่ชอบเล่นท่าไงเพราะว่ามัน บางทีมันก็มันใช้สมองเยอะเกินไป
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
<laughs> นะเล่นท่ามันใช้สมองเยอะเกินไปนะครับผม
Well, at the moment, Peter, if you want an outfit to win on the road,
มันจะ ทำให้แบบเครียดนะ เวลาแบบ อะไรอย่างเงี้ยผมว่าต่อบอลเล่นๆอะไรเงี้ย
I'd pick this lot. Thoroughly professional and disciplined.
มีก็มีโอกาสชนะได้เหมือนกันแต่เกมนี้ก็ ไม่แต่ว่ามัน skill มันเยอะ skill เล่นท่ามันค่อน
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
ข้างเยอะ แล้วก็มี skill ยิง นะมียิงมี เดซก้ออย่างเงี้ยแต่
and to wish you all a very good evening.
skill ส่งมันไม่มีไง ไทยบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้นอย่างเงี้ยมันมันไม่มี ก็เลยแบบไม่มันอาจจะไม่แม่นบ้างนะบางจังหวะนะครับผมแต่เรื่องครองบอลความพลิ้วเนี่ยได้นะความพลิ้วได้ครองบอลได้บอลติดเท้านะครับผมนะแต่ถ้าใครชอบเล่นท่าเล่น skill ก็ก็เหมาะเลยคนนี้เจ๋วนะสำหรับมิโตมะโอเคเกมนี้ได้ไปน่าจะไม่เยอะ น่าจะไม่เยอะ ได้ไปหกนะครับผม ได้ไปหกก็อยู่ข้างบนอยู่นะ ก็อยู่ข้างบนอยู่นะนะฮะมีจังหวะลงมาช่วยเกมรับได้บ้างนะครับผมมีจังหวะขึ้นบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นเชื่อมเกมนะเอาง่ายๆมิโตมะต่อบอลนะนะตัวนี้ถ้าเป็นตำแหน่งนี้นะนะเกมหน้าจับยืนตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ แล้วกันนะไปผมเกมที่สองนะไป โอเคผม มา
Well, a very good evening to you wherever you are.
เกมที่สองสำหรับมิโต มะ
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
นะ ครับผมเกมแรก เล่นตำแหน่งแอล ดับเบิลยู เอฟ นะก็อาจจะ เล่นยากนิดนึงนะ แต่พอเกมนี้เล่นตำแหน่ง
A night that is
แอล ดับเบิลยูเอฟ
absolutely ideal for a game of football.
เนี่ยก็ต้องมาดูว่า
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
จะเข้ามือหรือเปล่า นะครับผม จริงๆมันยิงได้นะ จบสกอร์มันเก้าเอ้ยไม่ใช่
Traffic and transport round here,
เก้าสิบเป็นเจ็ดสิบ
not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
เกมนี้เหล็กว่ะ เกมนี้เอฟ เหล็กนิดนึง นะมา มิโตมะเกมนี้จะเป็นยังไง
There is a sense.
ดูเมนิเก้ฮะ ยกไปเลยลูกนี้
Oh, well played.
มิโตมะถึงบอลลงสวย
He needed to get that right.
ไปดี ผ่านไดดับเครื่องชนกูเลย นะ ยกมาพอมิโตมะ ได้คืนโมงด้วยนะ นะโมงได้ด้วยนะนะมา เดี๋ยวพอครับผมมิโตมะไปแล้วเจอคายวอลเกอร์ไม่ทันแล้วครับผม มา
He's left his man.
คายวอลเกอร์ไม่ทันแล้วมิโตมะ เปิดโอ้ โห
Challenge just a bit on the firm side.
เสียบ กูอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เจ็บเลยครับผมโอ้โหเว้ย
Foul and a free kick in a very dangerous area. Oh, no messing about.
นะใบแดงไปดีนะครับผมอือหือ
It is red. Manchester United are now forced to play the bulk of the game a man short.
อย่า นะ อย่านะ โอ้โหเล่นแรงจังอ่ะ โหตามไม่ทันแม่งเสียบกูเลย ไม่โดนบอลด้วยโอ้โหปิวอย่างกับใบไม้อะ อือหือเจ็บแล้วเนี่ย โอ้โห เดทเลย ตายเลยอย่างเงี้ย นะ มิโตมะ อุ้ย โอ้โห เจ็บครับผม เจ็บเลยฮะ ต้องรอดูสักพักก่อนว่าจะไหวหรือเปล่า โอ้โห เกมแรก นะไม่มีใคร
Gascoigne is eyeing up his options in the middle.
เสียบเกมนี้ เล่นกูแล้ว
They're taking a moment to consider their options.
นะ โอ้โห มา มิโตมะลงมาแล้วครับผมไม่รู้ว่าจะ
Mbappe had a really good go at breaking through, but ultimately he was just about kept out.
ไหวหรือเปล่านะ ต้องดู ต้องดู อีกที ไปก่อนละการอย่า เสียบกูนา
Well, I was on the edge of my seat then.
เอาไม่เข้าเหรอ
He just took on one too many.
ไปก่อนละกัน ไม่เข้าไปก่อนละกันลูกนี้ขอลอง
He's there's the hit!
ยิง
Oh, fine stop from the keeper.
นะฮะ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class way.
เหมือนเกมจะหลุดไป เลยมั้งเนี่ย นะครับ ผม ยกมาฝั่งนี้มิโต มะคนเดียว
Swung over. It's an inviting looking ball, that.
ส่งกลับก่อน โอ้โห โดนชนอีกแล้ว
Pull past that, sloppy.
โอ้โห เกมนี้คือน่วมปะ
And he's there to get it
นะ มิโตมะเหมือน เดิม
spread out to the left. He's shifting through the gears here.
เอาไปก่อนแล้วกัน ไม่มีใครเข้าไปก่อนแล้วกัน ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ปาดกลับมา โอ้โห โดนสกัดนะครับผม นะ โดนสกัดปั๊มมาได้อีกแล้ว
Mbappe.
มิโตมะยิง
Rummenigge. Oh, shooting chance!
ติดเซฟ เป้
Now, who's going to be first to this?
เหล็ก เหล็ก โอ้โห
No foul, says the referee.
เกมนี้เด่นเลยนะครับผม โคตรเด่น นะ คือความเร็วครองบอลเนี่ย อาจจะเอาไม่อยู่นะ ถ้าไม่โดนเสียบอะนะครับผม
Oh, good spread.
แหมเล่นเสียบก็สักปิวเลย
Now it's Mbappe. Ball.
มาทีมิโตมะ ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่รู้
Back into the middle.
ไม่ล้ำนะครับผม แต่ก็จ่ายมาไม่ดีลูกนี้
Nicely intercepted.
ปั๊มมาได้ ปั๊มมาได้ ปั๊มมา ได้
Nice bit of skill, and he's away.
กลับมาให้มิโตมะ มา มิโตมะ มิโตมะ เปิ
Oh, it's played into the area.
ด ไม่เข้าอ่ะ โอ้มันเหล็กจังวะ นะ โอเค จบ เกมครึ่งแรก
And the first half is done.
ครับผม
Well, good sides have drawn blanks.
โอ้เกือบ ตายโดนเสียบ ตัวปิ วเลยครับผมโอ้โห
They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
ขอเช็คอาการ ก่อน นะ ยังไหว อยู่
Reflections on the first half? Yeah, the scoreline doesn't tell the whole story, as one side has been significantly better,
ยังไหวอยู่ นะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ไปต่อเกมครึ่งหลังนะครับผม
at least defensively.
ทีซาก้า ขึ้นหน้ามาให้รุม
Well, that first forty-five minutes
รุม อื้อหือ
didn't deliver as we'd hoped.
จะ ส่งให้มิโตมะนะแต่มันไปถึงซา
Lots of effort, but a lack of quality.
ก้า โอ้โห น่าจะหลุดไปแล้วนะครับ โอ้เกมนี้โดนยำเละเลยแบบมิโตมะ เป็นตำแหน่งที่แตกต่างจากตำแหน่งก่อนค่อนข้างเยอะ จับยืน แอล ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย โอ้โห เล่นโคตรดี จังหวะพลิ้วจังหวะกระชากไปเนี่ย โอ้โห จนโดนเสียบแบบ แล้วก็เป๋เลยทีนี้ นะครับผม คือ คือ แอล ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย เล่นดีกว่า แอล เอ็ม เอฟ ดีแน่นอนสำหรับมิโตมะ แอล เอ็ม เอฟ ผมว่าผมยังไม่เข้ามือแต่พอเล่นตำแหน่งเนี้ย โรมิงแฟลงก็เถอะ โคตรดีนะ นะ คือมันไปกับบอล ยืนถูกที่ถูกเวลา แล้วก็ครองบอลติดเท้า นะครับผมมิโตมะ แล้วก็โดนเสียบไปหนึ่งที เละเลยเกมนี้ โดนเสียบโดนยำนะครับผม โอเค ต่อเกมที่สามกันนะฮะ ไป โอเค เกม ที่สามแล้วนะครับผม
Well, a very good evening to you wherever you are.
เ กมที่แล้วเนี่ยไม่ จบนะ
I do hope that you could join me in appreciating It is truly beautiful evening,
จบแค่ ครึ่งแรกนะครับผม นะฮะเ ป็นตำแหน่ง แอ ล ดับเบิลยู เอฟซึ่งเล่นดีกว่า
a night that is
แอล เอฟ นะฮะที่เล่นมานะเกมแรกเล่น
absolutely ideal for a game of football.
แอล
The scenes here really are something.
ดับเบิลยู เอฟ เอแอล เอฟนะครับผมเกมสองเล่น
A beautiful picture under the floodlights.
แอล ดับเบิลยู เอฟ
Traffic and transport round here,
ก็ถือว่าเล่นดีกว่านะ นะเกมนี้มา
not the kindest,
แอล ดับเบิลยู เอฟ เหมือนเดิมนะ
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
ครับผม สำหรับ อ่ามิโตมะ นะมา
There is a sense of theatre
กุนเกอร์ยกมาอีกแล้ว
and the decibel levels are rising.
คนเดียวไปดีครับโอ้โหพริ้วจริงนะครับผมพริ้วจริง
Certainly this is a very, very impressive venue.
ตอกเข้าในไปได้ ไปได้ลูกนี้
Quite a sight to behold.
ยิงโอ้โหไม่เข้านะครับ ผม
Oh, the ball's run loose here.
น่าเสียดายคือความพริ้วแม่งโคตรสุดมิโตมะ
Oh, he's in!
ยังไม่ได้ครับผม เกือบได้ประตูนะ
And they've got it back as soon as they gave it away.
แต่ก็ แค่เกือบนะครับผม มิโตมะฮะเหมือนเดิมไป
This is what good chemistry is all about.
ไป ดึงดึง เล็ก
That's really well controlled.
กระชาก โดนจับทางได้แล้วก็ได้เปิด
Takes aim and crosses.
แหมลูกนี้เปิดเลึกแต่ skill เปิดบอลจากริมเส้นมันไม่มีนะนะแต่จะให้เปิดมันมันก็ต้องลุ้นเอาโยนมาครับผมมิโตมะรออยู่แล้วไปให้รูเมนิเก้คืนไปดีถึงก่อนด้วยถึงก่อน ด้วยถึงก่อนด้วย
Gets away from his opponents.
ถึงก่อนด้วยแล้วจะยิงยังไงนะครับผม
And shoots! Oh, the ball's come loose. And a second time!
นะฮะแม่
He's done very well to get
เชี่ยเนี่ย เกมนี้ไม่สุดจริง
Well, you can't ask for much more than that.
นะครับผมความพริ้ว
A difficult moment he simply had to deal with.
ความ skill นะฮะ ไปได้กับบอลได้หมดอะนะมิโตมะโค้งๆก็ไปฮะโค้งโค้งเป็น รูเมนิเก้คานเชลู
He's going for goal!
จับสบาย เทมิโตมะฝาก คืนไปอีกแล้วไปอีก แล้วไปอีกแล้วรุมอยู่ตรงกลางส่งให้รุมดีแล้วก็คืนมา
He's found a way through.
อย่างนี้
Spread out to the left.
ไซก้อยขึ้นมา <laughs> บัปเป้กำลังจะได้ โมง
That should be the keeper's.
นะฮะ ยังไม่ได้ครับผมว่าแต่เกมนี้แม่งสุดจริงว่ะ
No, he's had it nicked away from him.
เทมิโต มะ ไปก่อนแล้วกันไปก่อนแล้ว กันนะครับผม
Well, he had a really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him past.
ไป ไป รูเมนิเก้ <coughs> ไม่ถึงนะครับโอเค
And we reached half-time.
จบเกมครึ่งแรกโอ้โหจังหวะโดนสวน กลับไม่โดนยิง
There we are, off they go for half-time.
ไม่น่าเสียดายนะครับผม
The breakthrough did indeed come in the first half,
นะฮะ มา มาแต่มิโตมะเกม
but there has only been that one goal.
นี้ไม่สุดจริงนะครับ ผม
It is
สุดจริงนะมีจังหวะเลี้ยงกระชากปัดเข้าในนะครับผมโอ้โหบอลติดเท้าเหลือ
Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
เกิน นะสำหรับมิโต มะ
It wouldn't surprise me to see a change or two.
ได้การนะ ได้การนะ
Teammates are irritated at that.
โรเมนิเก้ ฮะ ฝั่งมิโตมะ
Out to the left it goes.
ฝั่งนี้ ไปแล้วนะครับผมเจอเนสตา เนสตา <laughs> โดนนะลูกนี้โดนมิโตมะอีกครั้ง
three hundred and six.
แทงไปเลยละกัน
Rummenigge,
ถึง <laughs> ชนกันในระนาด มาที่โรเมนิเก้
just like so many of his contemporaries, is proving very good at driving forward.
ฝากแคทคอยไปมิ โตมะคนเดียว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตรงกลางมีใครอยู่ไหม
He's shifting through the gears here.
ไม่มีเลยนะครับผมว่าจะปาดเข้าไหนไม่มีใครอยู่
Here's a corner, good chance.
เลย นะแคทคอยนึกว่าแคทคอยวิ่งตามมาไม่มีนะ มาที่เกตคอยครับผมแทงมาให้มิโตมะไม่
Saka.
ถึงนะลูกนี้
Messi makes the interception.
ดักได้ไปมิโตมะอีก
Gascoigne charging forward, the ball at his feet.
แล้วนะครับผม มา มา อาโน
He is through here.
พลิก พลิกเข้าในปาดให้เกตคอยเกตคอยคืนมิโตมะ
Gascoigne.
มามุมนี้ ยกมาได้ไหม ยกไม่ได้ครับ ผม
That has been clubbed away,
แต่พลิ้วจริงนะฮะ
and it's been taken straight back.
พลิ้ว จริง โอเคจบเกมนี้โอ้โหเสียท่าโดนสวนกลับ
Added time is up, and there goes the whistle.
นั่นหนึ่งศูนย์แต่โอ้โหฟอร์มโดยรวมมิโตมะแม่ง
Always in the balance, and in the end, one goal was enough.
โคตรสุดว่ะ นะ ที่เด่นๆ จริงๆเลยนะ
They are narrowly beaten.
คือบอลติด เท้านะครับผม
How do you look back on the game then, Jim?
บอลติดเท้า มากนะโคตรพริ้ว
That's a fairly demoralising loss. They hardly threatened, and this was about as insipid as it comes.
นะฮะ อือหื อแต่ เสียดายหลายจังหวะ นะปัดเข้าในแล้วไม่มีใครยืนอยู่ นะในเกมนี้โอเค
Thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
นะ มิ โตมะ ได้ไปหกเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเกมที่ ก็ไม่ได้ตึงนะแต่มันไปเสียท่าตอนโดนสวนกลับไปแหละไม่ทันนะครับผมบุกเพลิน แต่มิโตมะมันเป็นคนที่แบบ บอลติดเท้าอ่ะนะครับผมบอลติดเท้าดีมากอ่ะนะโคตรพริ้วโคตรไปกับบอลได้ดีแล้วส่งสั้นดีด้วยนะนะฮะโอเคแต่จังหวะสุดท้ายมันอาจจะยังไม่คมนะครับผมจังหวะยิงอย่างเงี้ยเพราะว่าโอกาสยิงมันมีนะเกมเนี้ยแต่ก็ยังไม่เข้ายังไม่คมนะแต่บอลติดเท้าโคตรดีโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.